เอา ไปซื้อหม้อบ่ เอาอัน บ่ได้ซื้ออันนั้นบ่ ฮะ ค้างได้แล้ว เฮ็ดเพอเลอ อันนั้นเชื่อแล้วบ่ เฮ้ย
ทำอะไรกินยาย
แกงหน่อไม้
อ๋อ ไปหาหน่อไม้บ่ โอ้ หน่อไม้ไผ่ขาว
เออ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บวะ
เองเอาไปให้ลุงด้วย
โอ้ย สมพอ ค่อยอยู่เฮือนไฟคอยมาเห็นลุงถาดังไฟลุกชะล้านชะล้านอยู่ โอ้ แกงหน่อไม้ไผ่ขาว
ค่อยน่ะไปขุดอันแมงกุจีมันบ่มีเนาะ
บ่
ไปหาจนคนจะเป็นลมแล้วทั่วทุ่งนาน่ะ พอดีเราแกงแล้วเราก็แบ่งไปให้ลุงมั่งนะ
โอ้ย มันก็แซ่บละแกงหน่อไม้เนาะ
พอมาเขาก็สลบนอนตื่น
สลบสไลด์เลยบ่ เมื่อยขุดหน่อไม้ ป้า อันขึ้นฮอดยาม
ขุดหน่อไม้เป็นเสียงชักกำปั้นนี่
ขึ้นฮอดยามมันหลายๆ นะยายเนาะ ช่วงนี้มันยังอึดอยู่
คำว่า มันว่าจะไปขุดแมงกุจีนะ ก็เลยขึ้นไปเบิ่งไฮ่แล้วควายล้ำมันบักแมนจนเบิด ควายมาเข้าไฮ่มื้อเช้านี่เด้ กินจนเบิด ที่ประกวดห้วยกระพรน่ะนะ ควายเข้าเป็นหมู่เฮ้ย
ควายเออเนาะ
จนเหยียบเบิดมันเขานะ กินจนเบิด
เอาแล้วมันจะเบิดกูไหมติ
เขาจะจอดนั่นแหละ
ก็เลยย่างกายมาเฉยเลยยายทำคลิปอยู่ โอ้ แกงหน่อไม้ดวงขาวมันก็อร่อยนั่นแหละ
คนแหงโคตร
โอ้ ดังไฟลูกมาต้มหน่อไม้นี่เนาะ โอ้ หน่อไม้ขาวหน้านี้มันไม่ค่อยได้กินได้เนี่ย
แต่ค่อยเก่งบ่ เดี๋ยวค่อยจะเอาเสียมอันนั้นมาให้เบิ่ง ช่ำกำปั้นนี่ใช้วัดตาถา
เขาเพิ่งออกไปเสียมมาเลย
เสียมช่ำกำปั้น เขาไม่ได้ตั้งใจไปขุดหน่อไม้เลยมายาย
นั่นนี่ โอ้โห คุณก็จะไฟใช่ไหมล่ะ คุณกิโลก็ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้ว
โอ้
เอาไปบอกไม่ได้มา
ใส่ผักสะแงะ
เอาไปน้ำปลา
ถ้าใส่ผักชะอมนิดนึงก็ยิ่งอร่อยนะ แต่ถ้าคนที่ขัดแล้วก็กินไม่ได้ ชะอมอ่ะ
เสื้อผักสะแงะเนี่ย
แล้วแต่ผู้มักเห็นเสื้ออะไรอันมันก็ไม่อันนั้น
เยอะอยู่ได้ อันนี้บ่แม่นน้อยๆ เด้
ว้าย จักดวงนี่ดวงหนึ่งบ่
สองดวงน้อยหนึ่ง ดวงหนึ่งดวงใหญ่
โอ้ หน่อไม้ไผ่นะมันดวงใหญ่ ดวงหนึ่งก็ โอเค เอามาจับแล้ว ได้หลายได้ มื้อเช้านี้ซื้อบ้านพระอาจารย์ถามอยู่ บ่อยากไปฉัน บ่อยากไปกินอันแกงหน่อไม้หน่อขาวๆ บ่ละวะ โอ้วะ
อยู่ไสบัดนี้ติ
อยู่วัดเรา สงสัยเราขุดมา ตรงไหน
เออ เราขุดมาได้จ้ะ
เราขุดเรา
การชมบัตรบ่
กอที่มันออตโตปีมันได้ได้ยายเอ้ย เราขุด
ตามสู่ที่โซนละ
เดี๋ยวดอกก็ได้แล้ว
เราค่อยเห็น เราเห็นค่อยจุ่มเด้
นี่หน่อไม้
โอ้ย แบบค่อยๆ
แกงหน่อไม้ร้อน
เช้าเนี่ย เอาไปแซ่บมันเสียว่ะ มันก็ตายไปเลย <laughs> เอาอีหมิวนี่ก็ได้ปลูกใหม่อยู่
เออ มันปูนแน่ มันร่นรู้ละ
แซ่บอะ
สุดยอด
พ่อผมไปรถ
จางว่ะ
พ่อเราเชื่อแล้วมาเข้มน้ำปลานะมันไม่ได้เชื่อ
เฮ้ยยาย เติมไปเติมมาแล้วว่าลดเกลือความแล้วพอแห้งแล้วเนาะ เยอะ ว่าน้ำเพื่อแล้วน่ะ เด้อ เพื่อก็จะเอิ้นว่าน้ำเขาได้พุ่นน่ะ เออ เออ เว้า อย่าเว้าน้ำเขา ปานแอดมินเลย แอดมินเห็นเพื่อนย้างแล้วควักมือเชื่อพร้อมจะไปน้ำเขา โอ้ย ตัวว่ามันแล่นเป็นว่าแล่นน้ำหลังผู้นั้น แล่นน้ำหลังผู้นี้ เห็นเขาย้างอยู่นั่น มือมังเดียวคนนั้นนี่นะได้ ว่าเขานั่งควักขุดคนน่ะ โอ้ย มันรอดนะ เห็นยายแกงหน่อไม้ก็เอิ้นมาใส่ อยากจะคุยกับยาย อยากจะเว้านำเฮา
บ่ต้องเย็น บ่ต้องเย็น
อาบน้ำเลย เออ แอดมินจะมาลงอาบเลยอะ ลงไปเลย โอ้ย คักคนเลย
ผัก
บ้าบุญ บ้าบุญกับสะแงะ
อีกสักพักก็ปรุงรสเนาะ
มันละตกอยู่บ่ มือยันดังซื่อๆ นั่นแหละเนาะ
สุดยอด
สุดยอดแล้ว
เอาปลาแดกใส่อีก แดกนัว
เจอกันเยอะ ปลาแดกเป็นตอนเพิ่นเลยซื่อ
มันมีดอกปลาแดกตอน
เออ มันได้ปลาแดกนัว ใส่ปลาแดกนัว
มันไม่ได้ตอง ได้ปลาแดกดอกงอนน่ะ สูตรมาเลย
ซื้อปลาแดกนัว ปลาแดกนัว
มันมีนัว ปลาแดกส้ม
อันนี้มันปลาแดกตับส้มตำ
ปลาแดก
แต่แซ่บ ถ้าค่อยก็เห็นค่อยแกงพระรามดี เขาซื้อปลาแดกแกงนี่ละ ค่อยซื้ออันนัว เพราะมันนัวโพด เป็นแกงหน่อไม้ซื้อปลาแดกนัว
นัวละ เจ้าปลาแดกแกงหน่อไม้
นัวอยู่เนาะปลาแดกนี่ก็
ปลาแดก
นัวอยู่
เอาแม่พีชิมเบิ่งดู
อยู่ที่ชื่อตอนอยู่แล้ว
อันนี้ขนาดหน่อเดียวนะ หน่อเดียว หน่อที่สองเล็กๆ เอง ถ้าหน่อใหญ่ทั้งสองหน่อเนี่ย โอ้โห เต็มหม้ออะเนี่ย ชิมก็คือสิแซ่บมาแล้ว
เข้มบ่
พอดีแล้ว
อื้อหือ
พอดี พอดีลุงหา แซ่บแบบ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ นี่
ยอด เออ พอดีนะ ยอดบ้าบนชำนี้น่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ น่ากินไหมคะ
แต่บางที่
น่ากิน
ถ้าคนภาคอีสานก็เขา